มาปิดท้ายกันที่เรื่องของ ฮุนเซนนะฮะ เรื่องของฮุนเซนเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมา โพสต์ข้อความนี้ สมเด็จฮุนเซนนะ ซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี แล้วก็ตอนนี้เป็น วุฒิสภา เป็นวุฒิสมาชิกนะ ได้โพสต์ข้อความ ระบุบอกว่า กัมพูชา เดี๋ยวนะฮะ สา เอ่อ สภาของกัมพูชา แล้วก็วุฒิสภาก็คือ the Parliament and the Senate มีเสียง เป็นเอกฉันท์ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เสียง approve นะคะ ให้ความเห็นชอบ statement ของ นายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็คือฮุนมาเน็ต ในการแก้ไขปัญหา ด้านชายแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชา ในศาลโลก แล้ว มีการเตือนด้วยนะคะ บอกว่าที่กัมพูชา เชิญให้ไทย ไปเจอกันที่ศาลโลก ในประเด็นข้อพิพาทเรื่องเขตแดนเนี่ย เป็นแนวทางที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาด้วยแนวทางการทูต แต่ถ้าเกิดไทย ยังปฏิเสธ ที่จะไปศาลโลก จะถือว่าเป็นสัญญาณชัดเจน ว่าเรื่องนี้ มีอะไร ที่ซุกซ่อนหรืออยู่เบื้องหลังนะฮะ โดย มันมาได้ยังไงเรื่องนี้นะ มันมาได้ยังไง ทำไมสมเด็จฮุนเซนถึง ชวนไทยไปคุยกันที่ศาลโลก แล้ว เราจะเอายังไง เราไม่ไปได้ไหมนะ แล้วถ้าไม่ไปเนี่ย เราจะแก้ปัญหาข้อขัดแย้งที่เรามีต่อกัมพูชายังไงนะ ปัญหาข้อขัดแย้งก่อน คือ ไทยกับกัมพูชาเนี่ย มีชายแดนติดต่อยาวกันประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนะ เกือบ แปดร้อย กิโลเมตร แล้วก็ เรามีพื้นที่ทับซ้อนกัน ทั้งทางบกและทางทะเล พี่นาพูดต้นรายการนะคะ เวลาเราพูดถึงพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย อย่าเพิ่งโมโหนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหัวร้อน อย่าเพิ่งอะไร มันเป็นเรื่องปกติมาก ที่สองประเทศจะมีดินแดนหรือพื้นที่ที่ซับซ้อน ที่ทับซ้อนกันอยู่ขออภัย กรณีไทยกัมพูชามีหลายจุดนะ จุดที่อยู่ในทะเลเนี่ย จุดที่เราพูดถึงกันเยอะๆเนี่ย ก็คือพื้นที่ที่อยู่ใต้เกาะกูดลงมานะ พื้นที่มี เอ่อ ความกว้างประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งมันเป็นบริเวณอ่าวไทย คืออ่าวไทยมันตื้นมากเนี่ย แล้วถ้ายึดกฎหมาย เอ่อ ทางทะเลระหว่างประเทศเนี่ย ไอ้ไหล่ทวีปของสองชาติเนี่ยมันชนกัน พอมันชนกันปั๊บเนี่ย เพราะมันแคบแล้วมันตื้นเนี่ย พอไหล่ทวีปมันชนกันเนี่ย ต่างคนก็ ต่างอ้างสิทธิ์นะ แต่ว่ากฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย ถ้ามันชนกันเนี่ย ต้องตกลงต้องคุยกัน เพราะฉะนั้นอันนั้นคือ เอ่อ พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ซึ่งเราพยายามคุยกัมพูชานะ แล้วก็เป็นที่มาของการออก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะ คนคงรู้จัก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็คือความพยายามที่จะคลี่คลายปัญหา เอ่อ พื้นที่ที่เป็นทับซ้อนกันในหลายทวีป บริเวณอ่าวไทย ใต้เกาะกูด เกาะกูดไม่เกี่ยว เกาะกูดเป็นของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ใต้เกาะกูดเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรเนี่ย มันมีน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติอยู่นะ ตราบใดที่ไทยกัมพูชาตกลงไม่ได้เนี่ย จะเอาน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติมาใช้มันก็ลำบากนะ นอกเหนือจาก เอ่อ พื้นที่ทับซ้อนในทะเลซึ่งมันเกิดขึ้น มันไม่ใช่เรื่องประวัติศาสตร์อย่างเดียว แต่เป็นเรื่องทางกายภาพด้วยนะ เพราะว่าลักษณะของอ่าวไทยมันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถประกาศเขตไหล่ทวีปออกไปได้ อาเซว่า สาม เมตร กัมพูชาประกาศได้ สาม เมตร แล้วมันไปคล่อมกันเนี่ย แน่นอนมันต้องทับซ้อนกันอยู่แล้วนะ อันนี้คือ อันนี้คือประเด็น ส่วนทางบกเนี่ย ก็มีพื้นที่ทับซ้อนบริเวณ หลายจุดด้วยกัน อย่างเช่น บริเวณปราสาทพระวิหาร ซึ่งเคยขึ้นไปศาลโลก แถวบ้านพี่นาก็มีช่องตาพญานะฮะ แล้วก็มีพื้นที่เขาตางอก พื้นที่เขาตะบาน ซึ่งอยู่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งที่ผ่านมาถามว่า ความพยายามในการแก้ไขปัญหาพื้นที่ทับซ้อนเขาทำกันยังไง คือก็คุยกันนะ กรณีจีนกับอินเดียก็คุยกัน แต่จีนกับอินเดียก็ ก็ตกลงกันไม่ได้ ก็ ก็เคย เอ่อ ปะทะกัน แต่ตอนนี้ก็ถอยกันมาแล้วนะ กรณีไทยกับกัมพูชาเนี่ยก็มีความพยายามในการใช้หลายกลไกเพื่อแก้ปัญหาข้อพิพาทบริเวณทับซ้อน แล้วการปักปันเขตแดนเนี่ยมันทำได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่สมบูรณ์ เพราะว่ามันไม่ง่ายนะปักปันเขตแดน แล้วก็ของเราเนี่ยเคย เอ่อ มีประเด็นเรื่องของดินแดนฝรั่งส่งฝรั่งเศสอะไรด้วย แต่เอาเป็นว่าตอนเนี้ย เราต้องแก้ปัญหาณปัจจุบันนะ ปัญหาณปัจจุบันก็คือเราเนี่ย พยายามแก้ไขข้อพิพาทด้วยการตั้ง คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา Joint Boundary Commission เจ บี ซี นะ แล้วก็จัดทำบันทึกความเข้าใจต่างๆ เพื่อที่จะพูดคุยกัน ในส่วนพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ยมันก็เป็นที่มาของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนาะแต่ว่าทางบกเนี่ย มันก็มันก็มี เอ็ม โอ ยู อยู่ ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด พฤษภาคม กองทัพบกรายงานเหตุปะทะกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะเพราะว่าเห็นทหารกัมพูชามาวางกำลังในพื้นที่ที่ไทยเป็นเจ้าของ แต่วันนั้นเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมคุณภูมิธรรมบอกว่าการปะทะกันเป็นเรื่องไม่ตั้งใจเป็นเรื่องบังเอิญ นะแล้วก็วันนั้นเนี่ยมีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งราย ทีนี้หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยมันก็มีการออกมา เอ่อพูดของผู้นำ กัมพูชาก็คือนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตรวมถึง สมเด็จฮุนเซนซึ่งตอนนี้เป็นประธานวุฒิสภาของกัมพูชา ได้ข่าวว่ามีการบล็อกนะเพราะว่ามีคนไทยเนี่ยเข้าไปเขียนต่อว่าบอกว่าเออเนี่ย กำลังเกิด ปัญหากันเดี๋ยวจะเกิด เรื่องราวใหญ่โตอะไรทำนองเนี่ยนะแล้วก็เป็นที่มาของการที่ ยก ทหารเอาทหารมาประจำการทางชายแดนทั้งสองฝั่ง ทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีความพยายามจะ ลด อุณหภูมิความขัดแย้งนะแล้วก็ระดับความรุนแรงกัน แต่ว่า ทางฝั่งไทยเนี่ย ก็ ต้องใช้วิธีการเตรียมพร้อมนะเราก็เห็นภาพของทหารไทยเนี่ยเข้าไปประจำการบริเวณแนวชายแดนใช่ไหมแล้วก็เป็นที่มาของเมื่อวานนี้ที่ ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาออกมาโพสต์ Facebook บอกว่ากัมพูชาไม่มีเจตนา จะรุกรานประเทศใด แต่ขอสงวนสิทธิ์ในการ ใช้ทุกวิถีทางเพื่อปกป้องอัตลักษณ์ในเชิงพื้นที่ ซึ่งตรงนี้พี่นายยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรใช้คำว่า territorial identity ของตัวเองไว้ แล้วก็จะพยายามใช้กองกำลังติดอาวุธในกรณีที่มีความพยายามรุกรานอัตลักษณ์ในเชิงพื้นที่ของกัมพูชา นะคะ ทีนี้ บริเวณที่ปะทะกันคือช่องบก หรือ ที่เรียกว่าสามเหลี่ยมมรกตนะคะก็เป็น พื้นที่รอยต่อระหว่างไทยลาวกัมพูชาขนาดประมาณสิบสองตารางกิโลเมตร พื้นที่คาบเกี่ยวกับประเทศไทยในสองจังหวัดก็คืออุบลราชธานีกับศรีสะเกษนะคะ ปัจจุบันบริเวณนี้ยังไม่มีการปักปันเขตแดนที่ชัดเจน คือหลักหมุดเนี่ยไม่รู้อยู่ตรงไหน นะคะ มันก็เลยเป็นที่มาของ อันนี้พูดแบบแฟร์ๆก็คือ เอ่อ บางทีก็แบบขอเข้ามาหน่อยนะขอเข้ามาหน่อยโดยที่บอกว่าเออมันยังไม่ปักปันเขตแดนเพราะฉะนั้นฉันขอเข้ามากรณีที่เข้ามาล่าสุดเนี่ยก็คือทาง ฝั่งไทยระบุนะคะว่าทางกัมพูชามีการเข้ามาขุด เขาเรียกขุดคล้ายๆเป็น หลุม หลุมเพาะหรือเปล่านะหลุมเพาะเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอ้างอิงหรือว่าอ้างสิทธิเหนือพื้นที่ซึ่งไทยก็ไม่ยอมนะไทยก็ไม่ยอม ทีนี้ พี่นา เพิ่งจะทำเรื่องเกาะกูดไปนะได้คุยกับคุณสุภลักษณ์กาญจนขุนดี ซึ่งเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการทางทหารแล้วก็ทำเรื่องไอ้พวกปักปันเขตแดนมานานเนี่ยวันนั้นก็ถามแกนะบอกว่าเอ้ยทำไม เราจึงไม่สามารถปักปันเขตแดนแล้วก็ชี้ให้ชัดไปเลยว่าตรงนี้มันของไทยตรงนี้เป็นของกัมพูชา คุณสุภลักษณ์บอกงี้บอกว่า แนวเขตแดนของไทยกัมพูชาเนี่ย ถูกจัดการตั้งแต่สมัยสยามทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศสตั้งแต่คศหนึ่งแปดเก้าสามนะ แต่ว่าเขตดินแดนเนี่ย มันยังไม่ได้รับการปักปันให้ชัดเจนและพื้นที่ที่เคยเชื่อว่าเป็นของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็มีการเปลี่ยนแปลงสภาพไป พี่สุภลักษณ์บอกว่าสมัยฝรั่งเศสเนี่ยมีการจัดทำเขตแดนหลักเขตระบุพื้นที่เขตแดนไว้ชัดเจนแล้ว แต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยหลักเขตมันหายบางทีก็ถูกยกย้าย ก็เลยทำให้พื้นที่ชายแดนเนี่ย มันไม่ชัดเจน ในปัจจุบัน นะคะเพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาพูดคุยกัน ประเด็นก็คือว่า ทั้งสองฝั่งเนี่ย บางทีใช้แผนที่อ้างอิงคนละฉบับ นะแล้วบางทีก็ ไปอ้างนะว่าเอ้ยสมัยฝรั่งเศสเนี่ยมันทำสนธิสัญญาไม่เป็นธรรมอะไรพวกเนี้ย คือใช้สิทธิทางประวัติศาสตร์อ้าง ซึ่ง การใช้สิทธิทางประวัติศาสตร์อ้างเนี่ย มันจบยากนะ อย่างกรณีของทะเลจีนใต้เนี่ยเออพี่นาเคยทำ Flashpoint ไป จีนลากเส้นประ เก้าเส้นนะตอนนี้สิบเอ็ดเส้นแล้วกินพื้นที่ทะเลจีนใต้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยอ้างว่าในประวัติศาสตร์สมัยก๊กมินตั๋งเนี่ยอันเนี้ยเป็นของเขา เพราะฉะนั้น ความซับซ้อนของการ คุยกันเรื่อง พื้นที่พิพาทเนี่ย มันจะยากมากถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกลับไป ยึดเอาการอ้าง ตาม สิทธิทางประวัติศาสตร์ นะ เดี๋ยวเราดูว่าไอ้ช่องบกเนี่ยมันจะจบยังไงแต่ว่าตอนนี้ นายกฮุนเซนบอกว่าไปเจอกันที่ศาลโลก